ลูกพี่คนสนิทนะครับของรายการเราเองนะครับฉายามือปราบขุนดง
จ้า อ่า
ท่านเรวัตนะครับก็ออกมาฟาดไม่ยั้งเลยนะครับเพราะท่านท่านเรวัตเนี่ยไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ท่านรู้จริง
ท่านรู้จริงท่านไม่กลัวใครอยู่แล้วนะครับหากคุณผู้ชมนะครับจำได้ตอนที่คุณเดวิดมีเรื่องกับหมอเนี่ยคุณเดวิดกับเมียเนี่ยเขาบอกว่ามีการขู่
ใช่
ว่ารู้จักตำรวจยศใหญ่ จะเรียกมาจัดการทันที
เออ และเขาก็เรียกมาตอนนั้นเลยนะ
เรียกตำรวจมาด้วยเหรอ
เรียกปุ๊บมาเลยมาจะมาเล่น
ฝรั่งเนี่ยนะฝรั่งเรียกตำรวจไทยมาด้วยเหรอ
มาเลยแป๊บเดียวตำรวจมาแล้วมาบอกให้คุณหมอ
โอ้โห อ่า
ขอโทษเลยนะบอกคุณหมอขอโทษเลยนะเพราะว่าทำแบบนี้คุณหมอผิดนะ
ไปเตะเขาแล้วให้เขาขอโทษอีก
เออ
โอ้
ผิดคนละแบบนะเขาบอกว่าคุณหมอบุกรุก
อ่า
อ่าแต่ตอนนี้ตรวจสอบคุณหมอไม่ได้บุกรุก
แล้ว ท่านเรวัชเนี่ยขึ้นเลยนะครับท่านเรวัชบอกว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้ว ว่าตำรวจที่รับใช้คุณเดวิดเนี่ยเป็นใคร
โอ้
นี่นะครับท่านเรวัชนะครับบอกว่า ตัวผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนายหนูนะครับตัวผู้กำกับอำเภอถลางหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะทำงานกันดีแล้ว
เออ เออ
อันนี้อาขอชื่นชมนะ
เออ
นะไอ้หนู
ไอ้หนู
อ่านทำ <laughs> ธรรมดาดีกว่า
คุณ คุณอ่านในสไตล์ของท่านเรวัชสิน่ารักดี
นะครับอ่านะแต่ตัวรองผู้บังคับการนะนะที่จริงอะผมรู้จักชื่อคุณนะนะเองต้องปรับตัวนะไอ้หนู มึงจะไปถือหางไอ้ฝรั่งเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่าการที่ไปรู้จักกับฝรั่งเนี่ย
อืม
ฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้ให้เงินนะให้สวยอะไรหรอกแต่ก็คงเชิญไปกินนะไปทำอะไรไปรู้จักมักจีให้แดกเหล้าฟรีกันละ
อืม
ไวน์ฟรี take care บริการดีเกินงาม
เออ
นะไอ้หนูฝรั่งขี้นกอย่างนี้เนี่ยมึงไม่ต้องไปคบหรอก
เออ
มันไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่เอาเงินมาลงทุน
คุณลิปซิงให้ปากตรงกับท่านเรวัชหน่อยสิ
โอ้โห พี่ผมต้องอ่านสคริปต์ โอ้โหยากมากเลย
อ่าต่อต่อ
นะครับแต่เขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยมันมาหาแดกอาศัยแผ่นดินไทย ไปเช่าช้างมาแล้วก็บอกว่าอนุรักษ์ช้าง
เออ
มาอยู่เมืองไทยเนี่ยควรยิ้มแย้มแจ่มใสใจอารีไม่ใช่มึงมากลางแบบนี้ต้องปรับตัวใหม่นะครับ
ไอ้หนู
นี่ไอ้หนูเออเออ
ไอ้หนู นะครับเออฟาดขนาดนี้ก็เรียกว่าโดนใจชาวเน็ตนะครับเพราะว่าท่านก็รู้จริงกันนะ
ครับ สุดยอดนะอาเรวัตเนาะ
แป๊บแป๊บเดียวก็รู้เลยว่าใครเป็นคนคนนั้น
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง